มึงมึงกูไม่
โอเค อ่าวันนี้
เรียกกูไม่ได้แรงงานแล้วก็
สวัสดีฮะสวัสดีฮะ วันนี้
อ่ะสวัสดีก่อนสวัสดี FC ก่อน
สวัสดียัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอ่า
เดี๋ยววันเนี้ย ผมมีเกมง่ายๆ มาให้เจ๊เหียนเล่นเขาเรียกเจ๊เหียนนะ
เออ
ใช่ค่ะ
เออ
นะ
ใช่ค่ะ
อืมมึงมาเรียกกูไม่ได้ทำไม
เออเออเอออ่ะอ่ะ
เดี๋ยว
เออไอ
วันนี้มีเกมมาให้เล่น เป็นแค่เกมบวกเลขนะ รางวัลมูลค่า 800 บาทเลยนะ
อืมมึงฟังด้วยกัน
เออฟังด้วยกันอันนี้คือตัวช่วยนะ
เออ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 ช่วยๆนะ
ใช่
นี่คือตัวช่วยนะ
ช่วยมึงก็ตบพูดต่อไปเลยพวกกูรอต่อ
ไม่ไม่ฟังก่อนฟัง
ไม่ใช่ฟัง
รู้แล
ฟังกติกาเขาก่อน
้วเออ กูรู้อยู่
เออเออเอาฟังกติกาก่อน
เจ๊เหียนต้องฟังกรรมการก่อนดิฟังกติกาก่อน
ฟังก่อนดิ เออ
คนนี้เขาเป็นตัวช่วยนะ อยู่ที่ว่าถ้าถูกแจ็คพอตแตกใช่ไหมถ้าถูกได้รับเงินรางวัลหมดเจ๊เหียนจะให้เขาแบบหมดเลยก็ได้ แกเอาแค่บาทสองบาทอย่างนี้ก็ได้
กูไม่ตอบแม่งเรื่องอย่างนี้ไม่ต้องช่วยมันเอาอย่างเดียวใช่ไหม
พูดถึงเอาก็เขาเขาเป็นตัวช่วยอะ
ถ้าไม่ได้ล่ะถ้าไม่ได้ก็มามันได้หมดใช่ไหม
สมมุติว่า อ่ะอ่ะ
เออ
กูก็ไม่ตอบ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวใจเย็น
เออ กูก็ไม่กลับเลย
สมมุติ อันนี้คือสมมุติ
เออ
สมมุติสมมุติ
ก็อยู่แค่นี้
เออ ก็สมมุติไง
รู้แล้วเริ่มคำถาม
สมมุติฟัง
ยังอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฟังกติกาเขาก่อน
ไม่ไม่กติกาเออฟังหมายถึงว่า
ก็ยังไม่จบเลยกติกา
ผมต้องอธิบายว่าผมจะทำไหมไม่ทำเพราะอย่างผมผู้ชายนะอืมเพราะเงินที่ล็อกมาทั้งหมดนี่ผมออกมานี่พวกคุณจะกินหมดนะข้างนอก แต่ท่านตรงนี้ไม่ได้พวกคุณยัง
เออ เออเออเออ
โดนเลยนะ
เออเออ
อ่า อ่าได้ได้
เจ้านี่แหละจะไม่ได้กินนายใหญ่นี่จะไม่ได้กิน
เออเออเออ
แต่ฟังกติกาให้จบก่อนดิ
ใช่ไหมมึงเชื่อกูไหมเออ
ฟังก่อนฟังก่อนเฮียน
คุณมีตัวช่วยคือหนึ่งถามอาร์มได้
อันนี้ได้ทุกคน
อืม
อืม
อยู่ที่แกจะแบ่งให้มันบาทเดียวก็ได้ แกเอาหมดก็ได้
มันมันมันแล้วแต่แต่ว่ากูรู้แล้วมึงถามมาเลย
เออเออ
ฟังกติกาก่อน
มึงอย่าไปเพิ่งชวนแบ่งอย่าเพิ่งแบ่งกันสิ
เออเรื่องสแป
เอออย่า
เออ
อาไม่ต้องพูดถึงก็ได้
ส่วนไปไม่ไม่ไม่พูดเรื่องแบ่ง
แต่มาแต่เอาอีกแล้วเลยนะ
เดี๋ยวมันมันมันเครียดเออฟังเขาก่อน
โทรถามทางบ้านก็ได้เฮ้ยคำตอบเนี้ยไม่รู้
อืม
ขอโทรถามทางบ้านได้ไหมอ่ะอย่างนี้ได้
เออเออเงี้ย ได้
อย่างนี้ได้ไม่หักตังค์ด้วย
เออ
เราจ่ายหมดนะ
กี่คำถาม
เออ
เดี๋ยวนั้นหนึ่งสองสามสี่
ไอ้อามึงก็อย่าเพิ่งสวน
หกเจ็ด แปด
เออ
อ่ะครับ
เออ
ให้อามอยู่เฉยเออ
ห้ามสวนนะ
เออ
ให้อามอยู่เฉยเดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้า
ป้าก็อย่าเพิ่งอยากได้ เออ
เออจะไปอยากได้ตังค์เขาทำไมอ่ะ
เออพูดถูกไหมเออเพราะควายยังไม่หมดเออ
เออเออจะป้าเออไปกรรมการให้ไอ้กรรมการให้อ่ะ
เออ แต่มันต้องมีข้อแม้นะ
เออเออเอออ่ะ
สมมุติเจ๊เหียนตอบผิด
ฟัง อืม
เหลือสิบบาท
อืม
ไม่ใช่ มึงฟังกติกาก่อน
เออเออฟังก่อน
ฟังก่อนว่าชื่อกูจะเพิ่งพูด
เออ
เออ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 อ่ะ
อันนี้กี่คำถามเงินเนี่ยหมายถึงว่าทำยังไงมั่ง
อืม อืมอืม
อ่า
เออผู้หญิงผู้ชายอย่างนี้
อ่าอ่า อ่า
เออ
หมายถึงว่าทำอะไรมั่ง
อ่า
เออเอออ่ะ
หนึ่งนี่คือว่าคำถามหมายถึงอะไร
เออเดี๋ยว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 ฟังก่อนที่เดี๋ยวเขาจัดการให้
อ่า
ไม่ใช่เงินพี่ผมมาแล้ว
เออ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 ไม่ใช่เงิน
อืม
อ่า
ไม่ใช่เงิน
ตั้งแต่ปีที่แล้วยังไม่เปิดเลย
อืมกูเพิ่งเปิดปีเนี้ยมันเปิดเปิดที่แล้วเลยวะ
เล็กไงหญิงเล็กไง
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นเย็นใจเย็น
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเพิ่งเรียกว่าหน้ายังไม่เข้า
ผมผมคิดคำถามก่อนแป๊บนึงนะ
เออเออ
ใช่ไหมเจมส์กูหมายถึงกูไม่รู้กติกาเออ
อ่า
เดี๋ยวแป๊บนึง
ก็เนี่ยก็พอจะบอกกติกาแกก็เถียงฉัน
มึงก็ฟัง มึงก็ฟัง
เออ
ฟังก่อนเนี่ยเงียนฟังเขาพูดก่อนเออ
ใช่ไหมอืม
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
แต่งตัวสวยเลยนะวันเนี้ย
อืมแต่งสวยแฟนมันเยอะที่เนี่ย
หรอ
แฟนเยอะแต่งตัวขี้เหร่ได้ไงเราโอ้
ว้า
เขาจะหมาย
แฟนมีเป็นโหล
ใครตาตาต้อ
เนี่ย
กูอยู่
อ่ะฟังกติกาใหม่
ครับ
สมมุติว่าเจ๊เหียนไปถึงคำตอบ
ไม่ถูกแล้วกัน
ใกล้แจ็คพอตใช่ไหมแล้วเจ๊เหียนตอบผิด
อืม
เหลือสิบบาท อันนี้ยอมรับไหม
ไม่รู้ว่าเล่นแบบไหน
ก็ฟังเนี่ย
เดี๋ยวฟังก่อนฟังกติกาเขาก่อน
ก็ไม่ฟัง คำถามจะเริ่มจากมูลค่าน้อยๆ
นะนะก่อนจะมัน
ไปมูลค่าเยอะๆ
ไม่ไม่มันสวนกันกูไม่เล่นได้ไหมกูรู้จักหมด เออกูเงินแต่กูรู้หมดเขาไม่เอาได้ไง
ยัง แกไม่เสียตังค์เลยสักบาทแกมีแต่
แล้วต่อเลย
แก
ได้กับได้เนี่ย
รับได้อย่างเดียวเงินอย่างเดียว
แกได้อย่างเดียวเลยเนี่ย
รู้อยู่แต่ทำไมต้องสวนคนเขาเล่นล่ะป้าไหมอย่าเพิ่งสวนฟังกติกาอยู่ครับ
ป้า
แหม่เอ้ยกูสวนพวกมึงตรงไหนวะเนี่ยกูสวนตรงไหนเนี่ย
เออ ไม่รู้จักทุกที่
แก
ให้มึง
ไหมเออ
ใช่ไหมตามจริงแกจะฟังแต่เขาสวน
ฟังเขาพูด
เออ
แหม่
เออ
คือคนที่เล่นคือเส้นที่สามแล้วนี่ส่วนแบ่ง
เออ
คน
คือจะให้เจ้ากับนี่ไหม
โอ้ยเฮ้ยไม่เกี่ยว
เอ้ยผมไม่เอา ผมไม่
ใช่
เขาไม่เอา
เอา
ถือว่า
ให้แกคน
เฮ้ยเขา
ผม
ถือ
เดียว
ไม่เอาแล้ว
ว่าไปถ่าย
ให้ป้าหมดเลย
เขาเขาไม่เอาแล้วเขาไม่เอาแล้ว
ตรงสิบห้าไหม
ผมไม่เอาเลย
มึง มึงฟังก่อนกูรู้แล้ว
อันนี้
แต่ว่ากูยังไม่รู้ว่ากติกามันแบบไหน
ไม่พูดกับเขาแล้วเดี๋ยวพูดกติกาเองดีกว่า
แต่ก็ฟังก่อน
กว่ากว่าจะฟังรู้เรื่อง
ก็คือ
ให้คนอื่นเล่นดีกว่าไหม
เฮียนเออก่อน
คำตอบ
ฟังก่อนฟังก่อน
เพราะยังกูยังไม่ออกไปได้ดิ
กติกาเป็นอย่างนี้
พอก่อนพอก่อน
เออเออ
คือถ้าถ้าเขาเขาเขาถามคำถามเนี่ยมันจะคำถาม
หยุดก่อน
เออเออ
จะมันจะไล่ไปเรื่อยนะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยสิบบาทนี่กูไม่เอาได้ไหม
ฟัง
เอ้ยฟังก่อนโอ้ย
ฟัง มันเป็นคำตอบ ถ้าแกตอบถูกเนี่ยเอาไปเลยแปดร้อยบาทจบ
เออ เออ
เอาไปเลยนะคือ
กูรู้แล้วแต่ว่าเล่นแบบไหนเนี่ย
หยิบตังค์แล้วเดินออกไปเลย
ปุ๊บเออ
เอออะอะไอ
อืมฟัง
โย
ครับ
โยโยขึ้นเลย
ถ้าสิบบาท
มันไม่ยาก
ไอ้ไอ้นี่มัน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 ช้าสมอง
กูไม่เอาได้ไหมมึงเอาไปหมดทีก็เหมือน
เออ
ช้า
เดิมมึงก็กินได้กูได้กิน
ก็คือแต่ถ้าตอบผิดในข้อแจ็คพอต
เออ
เงินรางวัล800 บาท
มึงตอบไหมยี่ห้า
หายไปกับตาครับเหลือ 10 บาท
สิบบาทเออถ้าตอบผิดนะถ้า
เหลือ 10 บาท
แล้วมาสวนอย่างนี้ใครเขาตอบให้วะเออ
ตอบผิด
แกต้องตอบถูก
เอ
ก็ใช่ไงแล้วมึงไม่บอกกติกากูตอบอะไร
อ
โอ้โหย
มั่งเออแล้ว
โอ้ย
กูสิบบาทแล้วมึงเอาเงินแบงค์นี้ไปใช้
ผม ยังไงแล้ว
นะ เออ ใช่ถ้าสมมติว่ากูได้สิบบาท แล้วมึงเอาเงินนี้ไว้ไหนอะ
แต่ว่าเงินเงินเงิน
แล้วมันได้กินไหมไม่ได้กินสักคน
ก็เอาคนก็เอาคนถัดไปเข้ามาตวีเข้ามาตอบแทนเพราะแกตอบผิด
เออ เออ
ไม่กูก็ไม่เอาสิบบาทเพราะว่ากูตอบแล้วมึงก็เก็บมันเยอะกูได้สิบบาทแล้วมึงก็เล่นทำไมอะเออ
แต่เงินรางวัลจะต้องรวมเป็นงวดเดียวนะ
เออหน้าด้านจริงไหม
ว้าย
เออก็ใช่เลย
แต่ฟังนะ
แล้วกู
เออฟัง
เงิน
จะตอบเลยสิบบาทกูไม่เอา
เงินรางวัล
ฟัง
สักบาท
เงิน
ฟัง
เงิน
รางวัล
ฟังฟัง
นี่ยังกูไม่เอาญาติ
ฟัง
เออฟัง
มาเอง
เงินรางวัลห้ามหยิบจนกว่าคำตอบแจ็คพอตจะตอบ สมมติแกตอบถูกข้อหนึ่งเงินรางวัลจะวางนี่อ่ะเอาใหม่เลย
มันเล่นยังไงอะ
เออ
ถามเลยเอ้า
เดี๋ยวจะเป็นคำถามแรกเลยนะ
ไอ้เริ่มเลยเริ่มไม่ต้องไปอธิบายมันไม่ค่อยเข้าใจหรอกเหียนอะเล่นเลย
เอาเอง
เออ
เล่นเลยเลย
เตรียมจัดจุดอ่อน
อ่า
เออ
เป็นคำถามหมวดคณิตศาสตร์นะฮะ
อ่าคณิตศาสตร์
นะคุณจะเก่งคณิตศาสตร์หรือเปล่าเราไม่รู้นะ
บุ๊กเดี๋ยวหยุดฟังผมค่อยผมก่อนเออ
อ่ะได้ได้ได้อ่ะผมให้คุณพูดก่อน
อ่า
คือว่านี่เป็นคนตอบคนเดียวไหม
คนเดียว
อืม
อืม
แล้วคนนี้ไม่สวนได้ไหม
ได้
โอเคเริ่ม
ห้ามสวนนะสวนตบปากนะ
เออ ตอบจริง ๆ นะแกกูลงจริง
เอ
ๆ นะ
เออเออ
ออันนี้เป็นแค่ตัวช่วย
มึงจะสวนนะ เพราะยังไม่ใช่ญาติกูนะรัตนานะลุงเออ
เออ ไม่ใช่ญาติด้วยเออ
เออไม่ใช่ญาติเออ
เออมันแค่ชุดธรรมดานะเออ
เออแต่แต่เขาเป็นตัวช่วยนะ แกถามเขาได้นะ
ถามไม่ได้ถ้ากูตอบแล้วกูได้สิบบาทกูตอบคนเดียว
รู้แล้ว
มันยังไม่เข้าใจ
ถ้าแกไม่รู้ไงแก
ใช่ไม่ไม่ไม่จำเป็น ถ้ากูผ่านตอบได้ มึงก็ต้องอย่างแค่แค่แค่ที่ว่ามึงสวนขึ้นมาได้แค่นั้น
อ่า อ่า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  เออ นั่งเป็นท่อนไม้โอเค
กูรู้จักหมดไม่ใช่เด็กน้อย
เออ
โอเคโอเค
เออเออเออ
คอมยังเล่นเป็น
มาคำถามแรก
ฟังมันฟังมัน
ปุ๊บเริ่ม
เริ่มเลยเริ่มเลย
แฮ
แล้วคนนี้ห้ามสวนนะไม่งั้นนะ
่
เอาจริง ๆ นะอยู่โรงพยาบาลน่ะ
เอาดนตรีเขาจะขึ้นแล้ว ไฟ
ปุ๊บ
อืม
follow มาเลยแทนแทนแทน
อืม แล้วอย่าเพิ่งสวนถ้าไม่สวน
เออ
กูไม่อายคนเพราะอย่างกูกูเตะมึงจริงๆ
บอกว่าอย่าสวนไงแล้วคนก็ไม่ได้ถามนะเนี่ย
อืม
เอาอย่างคำถามแรกยัง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เริ่มสิแล้วก็อย่าเพิ่งสวนเดี๋ยวเขาเล่นคำถามกันอยู่
เริ่ม ก็เงียบก่อนสิ
คนอื่นอยากได้ไหมเออ
คำถามแรก เริ่มครับ
อืม
สองบวกสองเป็นเท่าไหร่
สี่
เฮ้ยเฮ้ยเก่งมากเอาไว้คำถามแรกยี่สิบบาท อย่าเพิ่งจับ ต้องวางไว้ก่อนอุ้ยแกแกเก่งอ่ะ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวช่วยกันเฮนะเวลาตอบถูกแล้วช่วยเฮนะ
เออเออเออ
ตอบถูกเก่งมากเลยนะ แกเก่งมากเลยนะ ไม่มีใครตอบได้นะคำถามในวันนั้นวันนั้นก็แพ้เลยคำถามที่สองห้าบวกห้าเป็นเท่าไหร่
สิบ
ไม่คิดก่อนเหรอ
มึงไม่บังก็ได้นะถ้ากูตอบถูก จริงเพราะอย่างเออก็ไม่สวนแล้วมึงก็วางไปเลย
เป็นคำตอบที่
แต่อ๋อข้าง
ถูกต้องโอ้สี่สิบบาทแล้วเอ้
เออ เออ
ยถือว่าเก่งเลยนะเก่ง
เออ มึงห้ามตอนสิบบาทพวกกูแล้วกัน
มันกลัวเรามันกลัว
พวกกูทำกูจะแบ่งกันใช้เออ
พูดง่าย FC ที่ฟังเลย
ถ้ามึงได้สิบบาท
คำ
กลัวเราสองคนจะเอาตังค์มันไงกลัวจะเอาสองคนจะเอาตังค์มัน
มึงรีบออกไปกินข้าวไป
คำคำถามที่สาม
เอาเงียบมึง
หนึ่งบวกหนึ่งร้อยเป็นเท่าไหร่
ร้อยหนึ่งบาท
เฮ้ยหกสิบบาทแล้ว ตอนนี้รางวัลรวมมูลค่าหกสิบบาทแล้วนะ
เย็นเย็น
ใจเย็นอย่าเพิ่งหยิบหยิบไม่ได้ เดี๋ยวเราเอาทีเดียวเลย
เออ
นะ
เออ
คำถามจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ เพราะเงินรางวัลมันเพิ่มขึ้นนะ
เอาช้าๆนะเวลาตอนตอบอย่าสวนอืม
คำ คำถามที่สี่นะ ศูนย์บวกศูนย์เป็นเท่าไหร่
เท่ากับศูนย์
เจ๊แค่แปดสิบบาทแล้วคำถามคำถามต่อไปคำถามมูลค่ายี่สิบบาทคำถามสุดท้ายหนึ่งบวกสี่เป็นเท่าไหร่
ห้า
เจ๊แค่มันมากเลยผมไม่เก่งไม่เก่งคือบางคนเนี่ย แพ้ตั้งแต่คำถามที่สองแล้วนะ แต่เจ๊เฮียนเนี่ย มาถึงคำถามที่ห้าแล้วนะมูลค่าหนึ่งร้อยบาทไปแล้วเนี่ย นี่คือของเขานะ
เออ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 
นะแต่อย่าลืมนะคำตอบสุดท้ายคือคำถามแจ็คพอตนะถ้าเขาตอบผิดนะเขาจะมูลค่าเท่าไหร่
เออกูไม่สวนแล้วเนาะ
รู้อยู่นะอืมโอเค
เออเออเออ
แล้วเดี๋ยวให้
คำถามนี้มูลค่าเริ่มสูงขึ้นแล้วหนึ่งร้อยบาท
เดี๋ยวดูตอนจบนะ
ใจเงียบป้าเออคำถามมาแล้ว
อ่ะ ตอนนี้กี่นาทีแล้ว
บีบนิดนึงบีบนิดนึง
เรื่อยๆกี่นาที
แปดวันแล้ว
เออเออเออ
อ่ะ
เย็นเย็น
มูลค่าหนึ่งร้อยบาทสิบสี่บวกสิบเป็นเท่าไหร่
ยี่สิบสี่
เฮ้ยจะแค่ร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทอุ้ยสองร้อยแล้ว
อุ้ย
คำถามต่อไปเราไม่ช้าเลยแล้วกันนะสองร้อยบวกสามร้อยเป็นเท่าไหร่
ห้าร้อย
เจ๊แค่และคำถามสุดท้ายจะเป็นคำถามแจ็คพอตนะฮะ มูลค่าห้าร้อยบาทถ้าได้นะ ถือว่าเจ๊เหียนเนี่ย
เอาง่ายๆนะเออเอาเลข
สุดยอดรายการละ ง่ายไม่ได้นะ มูลค่า 500 บาทเนี่ย
หัว
จะมา1บวก1ไม่มีแล้ว
ปุ๊บอืมนี่แหละเลขเลยเอาเริ่มปุ๊บเงียบ
อ่ะ ละ ใช้ตัวช่วยได้นะ ถ้าไม่รู้คิดไม่ออกถามเขาได้ หรือโทรหาทางบ้านได้
ถามกูนี่กูตอบไม่ตอบอืม
อ่ะแต่ถ้าถ้าสมมติผมจะถามว่าตอบได้ไม่ได้ ไม่ได้ก็บอกไม่ได้นะ โอเคหนึ่งล้าน บวกหนึ่งล้าน คูณห้าสิบหารสี่ลบสองเป็นเท่าไหร่
ต้องใช้ประกาศด้วยได้ไหม ไอ้เหี้ยมึงตอบงี้เอาปากกามาดิเออก็จดจดได้เออ
ได้ เออได้ได้มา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 
ไม่งั้นกูเล่นจริงๆนะกูเห็นแล้ว
ตัวช่วยมี ตัวช่วยมี
ไม่ได้เพราะเอาปากกากูกูหายรบกวนตั้งนี้กูไม่เอาได้ไหมสักบาท
และไม่โทรหาทางบ้านเหรอ
ไม่
เฮ้ย ตอนแรกเราไม่ได้บอกกติกากันกัน
ไม่ใช่ก็ปากกาลบคูณก่อนได้ไหมถ้าไม่ได้กูก็แล้วไม่เอาสักบาทขึ้นไป
ตอนแรก ตอนแรกผมบอกว่าไม่มีกระดาษนี่ผมไม่ได้บอกให้คุณคิด
ไม่มีไม่มี
ไม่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 เก็บครับครับมึงนอกกูไง
ผมให้ ฮะ เอาบอกแล้วเดี๋ยว
เอาไง
กูบอกแล้ว
คุณ
ทำไมกูนั่งคิดกูมึงมึงปุ๊บฟังกูไม่เอาเพื่อพวกกูเล่นเกมเล่นเฉยไม่รู้เรื่อง
ก็นี่ไงบอกว่าตัวช่วยก็มีเนี่ย
เออเออเออ ตัวช่วยมี
ไม่ใช่รู้แล้วช่วยกูช่วยกินเงินก็เอาไปแจกกันที่เงินแค่นี้
เอ้าเราเราก็ให้เขาแค่สิบบาทก็ได้
ไม่เอาไม่เราคิดว่าปุ๊บมึงถามมาห้าร้อยหนึ่งล้านปุ๊บมึงนั่งกูรอกูฟังคำตอบก่อนได้ไหมไม่
เอ้าก็แก
มึงจะว่าจังไหนอ่ะ
ก็แกฉลาดเนี่ยขนาดนี้แกยังเล่นได้เลย
ปุ๊บ
เออ
รู้แล้วแต่ปุ๊บนั่งเงียบก่อนได้ไหมพวกนี้น่ะเออปุ๊บกู
อ้าว
ก็
ให้มา
นั่งเงียบ
เนี่ย
เท่าไหร่เออ
มันอะไรเนี่ยนั่งเฉยๆ
เออ แล้วกูก็อยากได้ด้วยนะ
รู้แล้วว่าอยากได้
ปวดป่วยเนี่ยกูเจ็บมาแล้ว
แล้ว
ปุ๊บมีอะไรมั่งหนึ่งล้านเท่าไหร่
เออ
เงียบมึงอ่ะกูโดนเก็บนะเดินออกไปโดนคุณยายนะ
เงียบก่อน บอกให้เงียบก่อน
สาวเจ็บ
โทรหาทางบ้านไป
ไม่ใช่
หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านแล้วก็ใจเย็นนะคำถามนี้เพราะมึงอยากกินเงินในกระเป๋าไง
บวกหนึ่งล้าน เออหนึ่งอ่าอ่าอ่าใจเย็นๆหนึ่งล้าน
หนึ่งล้าน
บวก
บวกเท่าไหร่
หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านเป็นสองล้านแล้วอ่า
อ่ะ หารห้าสิบ
อ่านห้าสิบ
อืม
เป็นเท่าไหร่ใช่ไหมอืมเงียบ
จับเวลา
มึงก็นิ่งๆก่อน
ต้องจับเวลาเดี๋ยวกูจะให้คุณผมจะให้คุณ
แต่เวลาเท่าไหร่ได้เวลาเท่าไหร่
สิบวิ
ไม่ได้ ถ้าห้าสิบหารปุ๊บเหลือเท่าไหร่ใช่ไหม
อ่ะคำถามมันไม่ตอบกันจะไปตอบเรา
เอาล้านห้าได้ไหมล้านห้าจุดเศษหนึ่งอ่ะ
มั่นใจไหม
ใช่
เหลืออันห้า
เออล้านห้าแสนเศษหนึ่งอ่ะ
หารสอง
ปุ๊บหารสองอีกปุ๊บก็เป็นสองล้านห้าสิ
มั่นใจไหม
ยี่ห้าบาทไง
มั่นใจไหม มั่นใจไหมบอกมั่นใจก่อน
เดี๋ยวมึงหารมาอีกใช่ไหมก็เป็นปุ๊บ
ในรายการไม่มีเดี๋ยวไม่มีอย่างนี้ไม่ได้นะ
มึงรู้ได้ไง มึงคิดมาแค่มั่วๆ
อ้าว
หารเท่าไหร่ยี่ห้าหรือสอง
คุณบอกคุณบอกพิธีกรมั่วอีก
ไม่ใช่มีก็ต้องตอบคำถามว่ามึงก็ต้องบอกกูว่ายี่ห้ามาจากไหนเจ็ดสิบห้าแบบไหนอ่าเพราะว่าไม่เกี่ยวกูอยู่แล้วสองขวบ
อ้าว เออไม่ต้องพูดดิไม่ต้องพูดเออไม่ต้องพูด ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ที่แรกกูกูได้เท่าไหร่นะ ถ้าเป็น ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเพราะอย่าเล่นเกมไปไหนมึงก็เก็บไว้กินก่อนอืม
อืมอืมอืม เร็วเร็วเร็ว
เอาเริ่มใหม่
จับเวลาหนึ่งหนึ่งล้านบวกหนึ่งล้าน
ที่แรกหนึ่งล้านอืม หนึ่งล้านบวกล้านเป็นสองล้านอืม
อืม
แล้วก็อะไรมั่ง
เมื่อกี้อะไรนะ หารไอ้คูณ
ไม่ไม่มึงไม่ไม่เกี่ยวเพราะญาติพวกกูไม่มีกูยังตั้งนานกูยิงอย่างเดียวอืม
คูณห้าสิบ คูณห้าสิบเออไม่เกี่ยวไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดดิ คูณห้าสิบจับเวลาอยู่นะ คูณห้าสิบ
รู้ กูจะปล่อยพวกมึง
หนึ่งล้านบวกหนึ่งล้านคูณห้าสิบ
หนึ่งล้านบวกหนึ่งล้าน เมื่อกี้เป็นสองล้านแล้วใช่ไหม
อ่าไปสองล้านแล้วบวกอ่ะเออ
บวกเท่าไหร่
เร็วๆนะเวลาจะหมดแล้วนะ
ไม่เอาพอ
อ่าพอโอเค
ไม่เอาสักบาท
เฮ้ย เดี๋ยว
ไม่เอาเว้ย
ไม่ตอบเหรอ
บ้านกูมี
เอาแค่บ้านนี้ไม่ต้องเอานะ เดี๋ยวสิ
กูบอกแล้วไม่เหมือนชาวบ้านเขาหรอกมันเหมือนชาวบ้านเขาหรอกมันโวยวายเก่ง
ก็ปรากฏว่า
เนี่ยทีเนี้ย
ปรากฏว่าผู้ร่วมรายการนะ ตอบคำถามแจ็คพอตเราไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้ครับ
ทีเนี้ยวนทั้งวัน
แต่เนี่ยบ่นทั้งวันเอาพูดตรง
วนทั้งวัน
วันนี้มันไม่หยุดหรอกมันเดินบ่นทั้งวันยันกินข้าวมันก็ไม่หยุดอ่ะป้าบอกให้เลย
ปรากฏว่าแจ็คพอตรายการเราไม่แตกนะเดี๋ยวเรารอเอ่อ
คน คนอย่างเหียนนี่ไม่เหมือนคนอื่น
ผู้ร่วมรายการคนถัดไปนะ ว่าเขาจะสามารถทำแจ็คพอตแตกได้หรือไม่นะ
เออ
แล้ววันนี้นะเจ๊เหียนได้รับเงินรางวัลสิบบาท เดี๋ยวเราโอนเข้าบัญชีเจ๊เจ๊เจ๊เหียนให้
เฮ้ย เอาวีไหมวีไหมมีจะวีนะเอาเปล่า
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวรอผู้ร่วมรายการคนถัดไป โอเคเดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะฮะ
เออ โอเค
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะกด subscribe ด้วยกดติดตามด้วยนะฮะ
เฮ้ยแต่ว่าวีเขา เขาฉลาดนะ
เออ ไม่มีต้องพี่บีพี่บีพี่บีใจเย็น
เออ